ฮุนเซนเนี่ยขู่ว่าจะใช้จรวด PHI 03 ถล่มไทย แต่ปรากฏว่ากองทัพภาคที่1เนี่ยได้เตรียมลำรถถังเอาไว้แล้ว เพื่อเอาไปตอบโต้ ถ้ามีหัวจรวดตกที่ไทยแม้แต่ลูกเดียวเท่านั้นแหละครับ รับรองได้เลยว่าปอยเป็ดเนี่ยพังพินาศทันที สถานการณ์ชายแดนกับระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้บอกเลยว่าร้อนแรงต่อเนื่องพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์เมื่อวานมาที่ช่องเราใช่ไหม
ครับ
ได้วิเคราะห์เรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ว่าถ้าถึงจุดแตกหักเราอาจจะต้องปะทะกันอย่างรุนแรงอีกสักรอบหนึ่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าเราต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งก็คือฮุนเซนอาจจะใช้ missile PHL-03 ซึ่งยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร หรืออาจจะใช้โดรนทั้งหมดที่เขามีเอามาโจมตีประเทศไทยเรา แต่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล เพราะว่ากองทัพไทยเนี่ยมีแผนตอบโต้แบบจิตแข็ง คือถ้าเกิดมีการปะทะกันเกิดขึ้น ที่กองทัพภาคที่ 2 เมื่อไหร่ กองทัพภาคที่ 1 ก็จะใช้รถถังถล่มปอยเป็ดและตึกต่างๆของกัมพูชาที่อยู่บริเวณชายแดน จังหวัดสระแก้วให้พังพินาศไปทีละตึก เพื่อเป็นการถามเขากลับไปตรงๆว่า มึง มึงจะหยุดไหม
เสียงนุ่มเลย
มึงจะหยุดไหม ถามแค่นี้แหละครับ เนี่ยครับมันคือวิธีการเล่นกับคนอย่างฮุนเซนที่ไม่ต้องคิดมากและต้องใจแข็งพอเท่านั้นแหละครับ